สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิทางช่องกะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้ค่ะน้องมี 4 ประตูยกสูงนะคะ เป็นรุ่น Wildtrak ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ แล้วก็กำลังแรงม้าเนี่ยให้ถึง 210 แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์แบบ bi-turbo นะคะ ราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 1,189,000 บาทค่ะ มาในชุดสีของสีดำนะคะ ตัวนี้เนี่ยจัดให้แบบออปชั่นแบบเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูกันค่ะว่าแต่งอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นทรง Raptor V6 แบบรังผึ้งนะคะ มีการทำฟอนต์นะคะ ให้เป็นสีดำแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกฟอนต์ของตัวหนังสือตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็ไฟด้านบนนะคะ LED นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถ custom เลือกเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวได้นะคะสำหรับตัวไฟนะคะ แล้วก็ตัว Acrylic Ranger ด้านบนนะคะ เรามีติดตั้งให้กับคุณลูกค้าช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถของคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาถึงในชุดของไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบ LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ให้มาแบบครบๆจากทางโรงงานเลยค่ะ น้องกะทิติดชุดครอบดำด้านให้กับคุณลูกค้าจะมีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงแบบนี้นะคะ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตด้วยค่ะตัวนี้ ไฟตัดหมอกของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยก็มาจากทางโรงงาน แล้วก็เป็นแบบ LED ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาคุณลูกค้าหักพวงมาลัยเนี่ยไฟก็จะติดตามที่ลูกค้าหักพวงมาลัยนะคะ อีกชิ้นงานหนึ่งเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวสเกิร์ต Raptor นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการทำแคลงให้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ดูสวยงามแล้วก็ช่วยเพิ่มความสปอร์ตมากๆค่ะตำแหน่งของเซ็นเซอร์ก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตัวนี้ มาถึงในโซนของด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อของเขานะคะ จะมีขนาดประมาณ 5 นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นดำด้านนะคะ ไม่ได้มีการเจาะตัวรถจะมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ก็เข้ากันดีแล้วก็ดูสวยงามช่วยเพิ่มความสปอร์ตด้วยค่ะ มีการอัปเกรดนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าอัปเกรดเป็นทรงสไตล์ของตัวแม็กสไตล์อเมริกันนะคะ เป็นสีดำด้านออฟสวยๆแบบนี้นะคะ ประกบคู่กับยาง Crossleader นะคะ ซีรีส์ของยางอยู่ที่ 33 นะคะ 12.5 ขอบ 20 นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการทำยกให้ 1 นิ้วนะคะ แล้วก็มีการใส่ปีกนกนะคะ ตัวของยี่ห้อของยงสีแดงสวยๆแบบนี้ช่วยเพิ่มการขับขี่ให้กับคุณลูกค้าได้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ สวยมากๆค่ะตัวนี้ กระจกมองข้างค่ะ จะมีโคมไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟ LED มาให้ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับกล้องนะคะ 360 องศารอบคันนะคะ ที่เราติดตั้งให้จากทางโรงงานเลยค่ะ เบ้ามือกันรอยเล็บรอยข่วนนะคะ เราติดตั้งให้ค่ะ ฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มแบบเซรามิก สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มได้ค่ะ ว่าเอา 40 60 หรือว่า 80 นะคะ กันสาดค่ะ มีติดตั้งให้นะคะ มีมาตรฐานการติดตั้งให้จากโชว์รูมของเราเลยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็บันไดข้างของเราค่ะ ก็ติดตั้งมาให้จากทางโรงงานนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้สูง แล้วก็เป็นแบบกันลื่นด้วยนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกค่ะสำหรับตัวนี้นะ ด้านหลังค่ะก็จะมีชุดครอบฝาถังน้ำมันนะคะ Ranger สีแดงก็ดูสวยงามแล้วก็เข้ากับตัวเบ้ามือกันรอยของเรานะคะ ตัวนี้ สัญลักษณ์สติกเกอร์ค่ะ เขียนด้านข้างว่าเป็น Raptor นะคะ จะให้เราเขียนเป็น Raptor หรือว่าเป็น Ranger เนี่ยเราก็สามารถออกแบบให้กับคุณลูกค้าได้ค่ะ มาถึงในโซนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ติดชุดครอบไฟด้านท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถของคุณลูกค้านะคะสำหรับตัวนี้ ในส่วนของทางด้านท้ายด้านหลังนะคะ ตัวครอบฝาท้ายกระบะค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็มีการทำสีดำด้านนะคะ ตัวฟอนต์เนี่ยทำเป็นสีดำเงา ซึ่งตัดแล้วก็ดูสวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการเว้นเบ้าโลโก้ไว้นะคะ เนื่องจากเรามีกล้องมองถอยหลังให้กับคุณลูกค้าตรงนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งเลยค่ะไฮไลท์นะคะ ตัวนี้เป็น Ranger ค่ะอะคริลิกสีดำเงานะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถดูแล้วช่วยเพิ่มความสปอร์ตมากๆนะคะ ทางด้านหลังค่ะมีการอัปเกรดนะคะ ตัวกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ ยี่ห้อ Hamer นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ แล้วก็ไฟ LED นะคะ ขณะถอยเนี่ยก็สามารถที่จะถอยหลังเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็จะมีไฟติดที่ตรงนี้นะคะ มีห่วงโอเมก้าเอาไว้ลากไว้จูงนะคะ สามารถเพิ่มหมุดลากเรือได้จากที่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยค่ะว่าเป็นออปชันที่จัดเต็มให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับตัวนี้พาชมภายในห้องโดยสารนะคะ ซึ่งดูแล้วนะคะเป็นสีดำดูหรูหรามากๆเลยค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงแบบไฟฟ้าแบบ 100% นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ พร้อมตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ หน้าจอของเขานะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วค่ะ สามารถต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ Android Auto ได้ค่ะ ต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass นะคะ สามารถสั่งสตาร์ทรถนะคะ เปิดล็อกรถจากทางระยะไกลได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้แอร์เป็นแบบแยกซ้ายขวาแบบอิสระด้วยค่ะ เกียร์ของเรานะคะจะเป็นแบบเกียร์แบบ 10 สปีดแบบออโต้นะคะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ใช้งานได้นะคะ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ เรามีให้จากทางโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังลายสไตล์ Wildtrak นะคะ จะเป็นสีดำตัดกับด้ายสีส้มนะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะคะ สามารถเปิดที่ดุลหลังได้นะคะสำหรับตัวนี้ มีการติดพรมให้เป็น 6D นะคะ แล้วก็ตัว scuff plate ป้องกันการขึ้นลงไม่ให้รถเป็นรอยนี้เราก็ติดตั้งมาให้แบบครบๆเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชมคลิปเสร็จแล้วนะคะ สนใจที่จะออกรถ Wildtrak แต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ เรามีการจองออนไลน์แบบปลอดภัย 100% นะคะ สามารถโอนเงินผ่านเลขที่บัญชีของบริษัทได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเก็บเอกสารให้ถึงที่ค่ะ มีการส่งมอบรถให้ถึงที่เช่นเดียวกันนะคะ เรามีแคมเปญดอกเบี้ยต่ำนะคะ หรือว่าจะเป็นโปรแต่งออฟโรดแบบนี้นะคะ ยังไงก็คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์น้องกะทิได้เลยนะคะ กดติดตามให้ด้วยค่ะ น้องกะทิก็จะมีรถมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ